แม่บอกว่าแม่จะต้องถูกหวยแน่เลยต้องซื้อเลขทะเบียนคันนี้แล้วมั้งเนี่ยหนูก็เลยบอกว่าขอให้มันถูกเถอะ อยากทูช็อตอยากจับมือเหมือนกันหนูก็อยากทำงานแบบ อยากขึ้นเวทีอะ อยากแสดงแล้วอะไม่ได้เจอแบบทุกคนแบบ บนเวทีมานานมากแล้วนะใช่ไหมคะ <sighs> อาบน้ำหรือยังยังเลยค่ะ แก้มอ้วนตอนนี้แก้มอ้วนจริงๆอะ กินเก่งมากเลยอะพอมันหนูก็พยายามหาอะไรทำใช่ไหมคะก็ ทำพยายามไม่กินอะพยายามกินน้อยแต่ว่าก็กินอยู่ดีงงปะ <laughs> ด้วยความที่มันอยู่แต่ในบ้านอะมันก็ไม่แบบว่าถึงทำอะไรมันก็ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะวันนี้หนูช่วยแม่เช็ดรถด้วยค่ะ เพราะว่าตอนออกไปข้างนอกแล้วฝนมันตกใช่ไหมคะแล้วแม่เขาเพิ่งล้างรถแล้วเขาก็คุมรถ เขาก็ห่วงรถมากเลยก็เลยไปช่วยแม่เช็ดรถมาเช็ดคราบน้ำฝนอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็บอกว่าวันนี้เนยช่วยแม่เช็ดรถสงสัยจะต้องซื้อหวยรถคันนี้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> แม่พูดอย่างเงี้ยว่า แม่บอกว่าแม่จะต้องถูกหวยแน่เลยต้องซื้อเลขทะเบียนคันนี้แล้วมั้งเนี่ยหนูก็เลยบอกว่าขอให้มันถูกเถอะ เก่งมากเก่งมากคืออะไรคะเช็ดรถใช่ไหมคะใช่หนูก็ถือว่าหนูเก่งแล้วก็บัฟกันกับแม่ค่ะแบ่งกันเช็ดคนละฝั่งใช่ไหมคะแม่เช็ดอีกฝั่งหนึ่งไปเช็ดอีกฝั่งหนึ่งแล้วแม่บอกว่าเช็ดดีๆนะเดี๋ยวจะไปเช็คว่าเช็ดดีหรือเปล่าหนูบอกหนูว่าเช็ดดีแล้วแล้วแม่ก็มาเช็คฝั่งหนูใช่ไหมคะแม่บอกว่าไหนดูซิแล้วแม่เขาก็เช็ดเช็ดอีกก็หนูบอกได้งั้นเดี๋ยวหนูจะไปตรวจฝั่งแม่บ้างแล้วเราก็บัฟกันไปบัฟกันมาแบบเนี่ยไม่เห็นสะอาดเลยยังเป็นรอยอยู่เลย ตลกดีค่ะ หรือฝนตกเพราะเนยช่วยไม่ใช่สิเพราะฝนมันตกแหละหนูเลยต้องช่วยไง แม่อย่าลืมกลับเลขด้วยนะทำไมคะ ทำไมถึงต้องกลับเลขเพราะว่าหนูช่วยเหรอเลยต้องกลับเลข หนูอ่ะ ทำแล้วใช่ไหม แล้วแม่ก็บอกว่าหนูทำไม่เรียบร้อย เวลาหนูล้างจานเนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่เรียบร้อยเลยแม่บอกไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้วนะถ้ามันไม่เรียบร้อยก็จะไม่ทำแล้ว ไม่ดีนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ตอนนี้กำลังงงเมื่อกี้เจอเมนต์หนึ่งค่ะแต่ว่าพี่เนยหน้าผากหลักอะไรคืออะไรเหรอคะหน้าผากหลักอะไร พี่เนยไม่เข้าใจ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด